keyword ให้แน่นๆค่ะ ให้มันมีทุกอย่างค่ะ เดี๋ยวมันเป็นยังเป็นช่องใหม่อยู่ เดี๋ยววันจะพาทุกคนไปพิสูจน์ มันมีทุกอย่างเนี่ยนะคะ วันจะหาเมนูอาหารสักหนึ่งเมนูนะคะ วันจะพิมพ์ keyword ที่วันมีอยู่แล้วนะคะ ว่า มื้อเย็นง่ายๆ มื้อเย็น มีบ้านหนึ่งค่ะ เขา เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำกินอะไรในมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นง่ายๆ นะคะ เขาก็นั่งนั่งอยู่ที่บ้านตอนเย็น อุ้ยสามีจะกลับบ้านห้าโมงเย็น ตอนนี้บ่ายสองแล้ว จะกินอะไรเนาะตอนเย็น เขาจะใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ทันที มื้อเย็นง่ายๆ กด enter ซิ เราจะเจอครัวบ้านนาเมนูเด็ดไหม เราก็จะเจอช่องอื่นก่อนแหละ แต่มีของวันไหม มีค่ะทุกคน แต่จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นั่นแหละ มันอยู่ใน keyword หลังบ้านของเราแล้วนะคะ มันดันคลิปผัดฉ่าขึ้นมา อันนี้ก็กำลังดันกันอยู่นะคะ คลิปผัดฉ่า เอ่อ ช่องมา อ่า ช่องครัวบ้านนานะคะ กำลังดันกันอยู่ มื้อเย็นง่ายๆ เนี่ยนะคะ มื้อเย็นง่ายๆค่ะทุกคน YouTube ดันคลิปนี้ค่ะ ผัดไทยง่ายๆ ใครๆก็ทำตามได้ สูตรมาดามบ้านนา ฝรั่งยังติดใจเมนูอาหารไทยในต่างแดน เอ้า แล้วมันดันมื้อเย็นง่ายๆมาได้ยังไง ในเนี้ยมีแต่คำว่าง่ายๆ มันไม่ได้มีแค่นี้ไง ไงคุณ กดเข้าไปดูซิ พอเรากดเข้ามาในคลิปนะคะ เรากดเข้าไปดูที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เนี่ยนะคะ คำอธิบายครอบจักรวาลของวันค่ะ ใครจะทำคลิปครัวทักมาเลย เดี๋ยวให้ เนี่ยนะคะ วันพิมพ์ค้นหาคำว่ามื้อเย็นง่ายๆ ช่องเกี่ยวกับอาหารทุกคนฟังนะ คำที่เราจะเอามาเขียนมันต้องเป็นคำดัน คำว่าคำดันคือมันต้องเป็นคำค้นหา เราต้องคิดก่อนค่ะว่าช่องเราเนี่ย เช่นพี่พี่ดีอาลาเดินป่าเนี่ยนะคะ เป็นช่องเดินป่า เวลาเราจะเขียนอะไรก็ตาม มันจะเป็น keyword มันจะเป็นคำค้นหาของช่องทั้งหมด ทุกคนคิดตามนะคะ แล้วคิดตามวันนะคะ ช่องวันเป็นช่องค้นหา ให้ทุกคนฟังคำที่วันจะอ่านคำนี้ คิดว่าคนจะมาพิมพ์ตรงช่องค้นหาว่าอะไรบ้างนะคะ เราเอามาใส่ให้มันครอบจักรวาล ช่องเกี่ยวกับอาหาร สูตรเด็ด เคล็ดลับ เมนูอาหารง่ายๆ ทำตามได้ รวบรวมสูตรอาหารจากทุกมุมโลก จากครอบครัวมาดามบ้านนาสวีเดน รวบรวมสูตรอาหารไทย อาหารต่างชาติ ขนม ของหวาน อาหารไทยโบราณ สูตรอาหารโบราณหากินยาก ขนมอบ คุกกี้ ขนมเค้ก เบเกอรี่ เมนูเพื่อสุขภาพ ทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ แฮชแท็ก คลิปนี้เป็นคลิปผัดไทย วันก็ใส่สูตรผัดไทย ซอสผัดไทย เมนูอาหาร เมนูง่ายๆ กับข้าววันนี้ สูตรอาหารโบราณ อาหารรสเด็ด อาหารค่ำ อาหารเช้า อาหาร อุ้ย อันนี้พิมพ์ผิดอะ อาหารเที่ยง เดี๋ยวต้องไปแก้นะคะ เคล็ดลับความอร่อย เมนูเพื่อสุขภาพ ทำกินได้ ทำขายรวย เปิดร้านอาหาร สูตรอาหาร เมนูอร่อย อาหารแซ่บๆ กินโชว์ อาหารไทย วันนี้ วันนี้ วันมีมื้อค่ำ มื้อเช้า มื้อเย็นอยู่ในนี้แล้วค่ะ พอเข้าไปพิมพ์คำว่า มื้อเย็นกินอะไรดี หรือมื้อเย็นเมนูง่ายๆ มันก็โดนค่ะทุกคน อันนี้เราเรียกว่าครอบจักรวาล เนี่ยนะคะ วันก็พยายามสะกดจิตทุกคนไว้ เวลาวัน เวลาเราจะสร้างคำค้นหาช่อง อย่างช่องเดินป่าของพี่ดีอาละของพี่แดงนะคะ เราเดินป่า เราต้องคิดก่อนค่ะ ว่าคนที่จะมาดูคลิปเดินป่า เขาจะเห็นคลิปเราได้ยังไง เขาต้องมาพิมพ์คำค้นหา แล้วคำที่คิดว่าเขาจะหาตรงเนี้ย คำที่คิดว่าเขาจะหา เราใส่ไว้หรือยัง ใส่ตรงไหนบ้าง หนึ่ง ใส่ตรง keyword ค่ะ keyword หลังบ้าน ใส่ไว้ สอง ใส่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ สาม ใส่ตรงเกี่ยวกับค่ะ คำอธิบายช่องค่ะ และ สี่ ใส่ตรงชื่อคลิปค่ะ เรามีหรือยัง ก่อนที่เราจะสร้างคลิป คำดันช่องของเราจะต้องมีใน keyword เอาฟังฟัง วันพาไปดูทีละอย่างนะคะ ก่อนที่เรา